กราบสวัสดีครับ ผมนายสายันสายเจียง ผู้สมัครสสบัญชีรายชื่อพรรคไทยก้าวหน้า เลข ห้าสิบห้า โดยมีท่านดรวัชรพล บุษมงคลเป็นหัวหน้าพรรค หลังจากผมกลับจากทำภารกิจที่นครพนมผมก็เดินทาง เข้าร้อยเอ็ดนะฮะ เพราะว่าจะไปทำธุระ ก็นี่ฮะ วันนี้นะฮะเป็นเป็นวัน เป็นวันจุดสิ้นสุดในการหาเสียงนะครับ จะหมด เวลาเมื่อประมาณ สิบแปดนาฬิกาจุดศูนย์ศูนย์ น ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ด้วยความ ตั้งใจและมีความมุ่งมั่น และจุดประสงค์สำคัญที่สุด ต้องการที่จะให้ศาสนาพุทธเป็นศาสนาประจำชาติ ฮะ นี่คือจุดประสงค์ที่ยิ่งใหญ่และก็ ไม่เคยเปลี่ยนแปลงตลอดระยะเวลาในการทำงาน กับองค์กรพุทธศาสนา แม้บางครั้งจะมีอุปสรรคแต่ไม่เคยท้อ บางครั้งท้อฮะแต่ก็ไม่ถอย ครับ ก็จะให้ดูสองฝั่งข้างนะครับถนน แล้วก็ คุยไปด้วยนะครับแล้วก็ เดินทางไปด้วย ช่วงนี้เข้าฤดูฝนนะครับ ว่าฝนตกติดต่อกันมา สองสาม วันแล้วแล้ววันนี้ก็คลึ้ม ตลอดระยะเส้นทางในการเดินทาง นี่ฮะ ฝากไว้ด้วยครับพรรคไทยก้าวหน้า พรรคที่เข้าใจปัญหา และพร้อมที่จะ ทำงาน ด้วยความมุ่งมั่นและ ต้องการที่จะให้ พี่น้องชาวไทย อยู่ดีกินดี ครับ มีการพัฒนาประเทศให้เจริญ เทียบเท่ากับ ประเทศที่เขาเจริญแล้ว ครับเนี่ยฮะ ท่านอาจจะเห็นนะฝน ฝนตกลงมาน้ำก็เจิ่งนองนะครับก็ เป็นบ่งบอกถึงวิถีชีวิตชาว ชาวอีสาน ครับ หัวหน้าพรรคเป็นเลือดเนื้อเชื้อไขชาวอีสานนะครับเป็นคนจังหวัด กาฬสินธุ์นะครับ ท่านก็มีความตั้งใจมากที่จะ ทำงานการเมืองและเข้าไปช่วยเหลือ พี่น้องชาวไทย ในฐานะว่าผมเป็นลูกพรรค แล้วก็มีความจริงใจกับพรรคนะครับก็ หวังว่าเราจะมีสสเข้าในรัฐสภา หวังนะครับว่าคงจะ ได้รับใช้พี่น้องชาวไทย ครับผม เนี่ยก็จะให้ดูบรรยากาศนะครับบรรยากาศเอ่อข้างๆสองฝั่งข้างที่ ถึงฤดูทำนาของชาวอีสานนะครับผม นี่ฮะ ครับ จากประสบการณ์และการทำงานที่ผ่านมาของผมนะครับในการที่ ได้ลงไปคลุกคลี ได้ลงไปช่วยด้านงานศาสนาจะเป็น ภาคใต้จะเป็นภาคเหนือจะเป็นอีสานหรือจะเป็นภาคกลางบางจุดนะครับ ก็ขอให้ เอฟ ซี ของผมและท่านที่เข้ามาใหม่นะครับ ไว้ดูในไทม์ไลน์ ของ สิงห์อุบลนะครับว่าได้ทำอะไรไว้บ้าง มีความจริงใจกับเกี่ยวกับการทำงานด้านศาสนาไหม ครับ ฝากไว้ด้วยครับไทยก้าวหน้าสายันสายเจียงเบอร์ห้าสิบห้า ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอกราบขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ครับสวัสดีครับผม